จากนี้
วี
พิมพ์คือ ฉัน
อ้าวพิมพ์นั่งก่อนสิ
ไม่เป็นไรค่ะ เออพิมพ์เอา งบของฝ่ายศิลป์มาให้บอสเซ็นนะคะ เขาต้องเบิกวันนี้
นี่ครับ
ขอบคุณค่ะ งั้นพิมพ์ขอตัวนะคะ
เอาพิมพ์เดี๋ยวก่อนสิพิมพ์
มันไม่ใช่อย่างที่เธอคิดนะ
วี เธอรักบอสใช่ไหม
ฉัน
ฉันจะรอคำตอบนะ ไม่ว่าคำตอบนั้นจะเป็นยังไง เราสองคนก็ยังเป็นเพื่อนกัน
พิมพ์ ฉันไม่ได้รักคุณมน
พิมพ์ พิมพ์ พิมพ์
คุณกฤษ ว่าไงคะ
เหม่อมากมาย ใจลอยไปถึงโรงพยาบาลแล้วมั้ง
บอสอะเขาออกจากโรงพยาบาลตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ แล้วก็ มีคนพิเศษคอยดูแลที่คอนโดด้วย
คนพิเศษ ใครเหรอ
วีนัสค่ะ
คุณวี คุณวีอยู่กับไอ้มนที่คอนโดเหรอ จะมีใครสงสารผมบ้างไหมเนี่ย ไอ้กฤษเอ้ย ยังไม่ทันได้เอ่ยปากฝากรัก ก็อกหักดังป๊อซะละ พิมพ์ คุณไม่คิดจะพูดอะไรบ้างเหรอ
คุณจะให้ฉันพูดอะไรล่ะ คนนึงก็เพื่อนรัก อีกคนนึงก็เจ้านายที่เราพักดี
แล้ว คุณจะทำยังไงต่อไป
ทำใจไงล่ะ ต้องทำใจ
ทำใจ พูดง่ายแต่มันทำยากนะ